ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่น วิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 Mhz วันนี้ก็เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา ตรงกับวันพุธ ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า คาเมวา ยทิวารัญเย นินเนวา ยทิวาทะเล ยัตถะ อรหันโตวิหารันติ ตังภูมิรามเนยกัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า พระอรหันต์ทั้งหลาย อยู่ในที่ใด คือบ้านก็ตาม ป่าก็ตาม ที่ลุ่มก็ตาม ที่ดอนก็ตาม ที่นั้นย่อมเป็นภูมิน่ารื่นรม พระอรหันต์ก็คือท่านผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้หัก กรรมแห่งสังสารจักร เป็นผู้ควรแก่การไหว้ ควรบูชา ควรเคารพสักการะของบุคคลทั้งหลาย กล่าวง่ายๆก็คือท่านไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ไม่เหลือกิเลสอยู่ในจิตใจอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ พระอรหันต์จึงเป็นผู้บริสุทธิ์ มีความสุขกับการเป็นอยู่ที่ปราศจากกิเลส หากใครได้ทำบุญกับท่าน เช่นถวายทาน บุญกุศลของผู้นั้นย่อมมีผลมาก เมื่ออยู่ในบ้านคนอื่น พระอรหันต์ท่านก็สำรวมตนอยู่ในสมณสารูป ท่านกล่าวธรรมีกถาหรือพูดธรรมะ เป็นที่รื่นเริงบันเทิงใจแก่เจ้าของบ้าน เมื่อท่านอยู่ในป่า ก็มีจิตเป็นสมาธิ บำเพ็ญสมณธรรม หากอยู่ในที่ซึ่งไม่ราบเรียบ เช่น ที่ลุ่มหรือที่ดอน แต่จิตใจของท่านก็ไม่รู้สึกขัดเคือง ต่อสถานที่อันไม่สะดวกสบาย หรือสถานที่อันไม่เป็นสัปปายะนั้น จิตใจของท่านย่อมอยู่ได้อย่างมีความสุข ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ การที่สถานที่ต่างๆมีความเป็นอยู่น่ารื่นรมนั้น ปัจจัยสำคัญเป็นเพราะจิตใจของพระอรหันต์ ปราศจากกิเลสเครื่องกังวลนั่นเอง ทำให้ท่านอยู่ที่ไหนนั้น ก็น่าอยู่ไปหมด ฉะนั้นผู้หวังการเป็นอยู่ที่สุขสบาย พึงปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา แล้วจะประสบความสุขในชีวิตตนเองตลอดไป เจริญสุขเจริญพร ญาติโยม สาธุชนคนเตือนเจ้า วันนี้วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา วันมาฆบูชานี้ท่านผู้ฟัง เดิมเรียกกันว่า มาฆปุณณมีนะ ปุณณมีนี่เป็นภาษาของคนอินเดียหมายถึงว่าวันที่พระจันทร์เต็มดวง บ้านเราเรียกว่าวัน เดือนเพ็ญนะ วันเพ็ญ นี่เป็นเดือน3เลยนี่ โดยมากเลยจะอยู่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ มาฆบูชานี่การบูชาในเดือนมาฆา มาฆาก็คือเดือน3เป็นวันที่พระภิกษุ 1,250 รูป ตัวเลขวันนี้ 1250 นะ ญาติโยมฟังแล้วอย่าเอาไปซื้อเบอร์นะ วันนี้วันที่16พอดี ไม่ทราบว่ากองสลากกินแบ่งนี่เขา งด การออกสลากไหม เห็นวันสำคัญเดิน ใน ทางปฏิทินถ้าเกิดว่า เป็นวันสำคัญของชาติเขาก็เลื่อนไปอีก1วัน เหมือน วันครูหรือวัน อะไรที่เป็นวันสำคัญนะ เขาจะเลื่อนการออกหวยออกเบอร์ นะ อันนี้ก็ 1250 นะ 1,250 รูปนี่พระอรหันต์ ที่มาประชุมกัน มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย อันนี้ ญาติโยมท่านผู้ฟังก็ได้ยินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว สมัยเราเป็นเด็กโรงเรียนไปเวียนเทียนที่วัด แล้วก็ ในสมัยก่อนนี่โรงเรียนกับวัดนี่จะอยู่ติดกัน โดยมากนะ โดยมาก วัดกับโรงเรียนที่เขาเรียกว่าโรงเรียนวัดโรงเรียนวัด นี่ หลายคนที่เป็นใหญ่เป็นโตประสบความสำเร็จในชีวิตนี่ก็เป็นเด็กวัดมาก่อนโดยมาก นะหรือว่ากินข้าววัด หิ้วชันไปวัดอยู่กับพระ นะเนี่ย จึงเรียกว่า เราได้ยินมาตั้งแต่ตอนสมัยนู้นล่ะ เวลาถึงวันสำคัญทางศาสนาเหมือนมาฆบูชานี่ไปเวียนเทียนกัน นะแล้วก็ จำขึ้นใจว่า 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย นะ ก็มันจึงเป็นเรื่องอัศจรรย์เลย ขนาดเราท่านผู้ฟังนะไปเจอกับญาติไปเจอกับเพื่อนไปท้ากับคนที่รู้จัก ไปท้ากันที่ตรงไหนเหมือนไปพบกันที่คิวรถ หรือไปพบกันที่ ลาดที่ได้มัน อ๋อ โลกกลมจังตากันแล้วอ่ะ เนี่ยเราจะไปตักว่า เป็นความแปลกใจใช่ไหมบางครั้ง หรือไปตากันที่ไกลๆ เหมือนไปกรุงเทพ ไปที่ไหนๆ ก็ไปตาไปพบกัน ก็ ดีใจ เมื่อเรือแปลกใจ อัศจรรย์ใจ พอพูดถึงกรุงเทพท่านฟัง ก็ แจ้งข่าวดีสักนิดว่า เนี่ยวันที่ 21 นี้อาตมาก็เดินทางไปกรุงเทพ ไปวัดปทุมคงคา ได้ มีโอกาส เข้าเฝ้า สมเด็จพระเทพ ท่านได้ พระราชทานเสาเสมาธรรมจักร ให้กับ พระภิกษุและก็ บุคคล ที่เป็นฆราวาสญาติโยมนี่แหละ ก็ หลายท่านเหมือนกันเนี่ย พระก็หลายรูป ญาติโยมก็หลายท่าน ก็เป็นการ พระราชทานเสาเสมาธรรมจักร ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ศาสนา นะ การนี้เดินทางไปกรุงเทพ 21 กลับมา ก็ 24 วันพระหน้า วันพระหน้าไม่ทราบว่าได้ ส่งรายการธรรมะไหม หรือว่าอาจจะส่งเสียงมาจากกรุงเทพก็ได้ <laughs> นะ ก็นี่บอกไว้ในเบื้องต้น วันนี้วันพระที่ 16 อ้าว พูดต่อท่านผู้ฟังว่า วันมาฆบูชานี้ พระพุทธเจ้าก็ ทรงประชุมสงฆ์ที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต สันนิบาตคือการประชุม อังคะองค์ จาตุสี่ แปลว่าการประชุมครบ หรือว่าพร้อมด้วยองค์สี่ ในวันนี้นี่ครั้งพุทธกาล ในวันนี้ครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงกระทำ วิสุทธิอุโบสถ คือ วิสุทธิแปลว่าความบริสุทธิ์ หมายความว่าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์ ซึ่ง เราชาวพุทธทราบเป็นอย่างดีว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทรงแสดงที่วัดเวฬุวัน ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าวัดไม้ วัดสวนไผ่ เวฬุก็คือไม้ไผ่ ป่าไผ่ไม้ไผ่ เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เนี่ย เดี๋ยวสำคัญก็คือพระอรหันต์ทั้งหมดเป็นผู้ได้อภิญญาหก อภิญญาเป็นว่าความรู้ที่ยิ่งยวดนะ super knowledge เลยนะ สุดยอดความรู้เลย นะ หรือว่า ultra conscious insight นะ นั่นภาษาอังกฤษก็ว่าแบบนั้น ความรู้ยิ่งยวดนะ อะไรมั่งท่านผู้ฟัง หนึ่งก็คืออิทธิวิธาหรืออิทธิวิธี ความรู้ตรงนี้นี่ทำให้สามารถแสดงฤทธิ์ได้ เนี่ย พระที่ท่านได้ฤทธิ์วิเศษนี่ท่านแสดงฤทธิ์ได้ นะ เนี่ย อิทธิวิธี สองก็คือ ทิพโสต ทิพโสตมีหูทิพย์ มีหูทิพย์ นี่ปัจจุบันญาติโยมก็มีหูทิพย์กันแล้วเพ่นี่ คือ อยู่คนละอำเภอ บางครั้งอยู่คนละจังหวัดนี่ได้ยินคลื่น 101.75 นี่ สัญญาณไปถึงที่อาตมากำลังแหลงนี่ แต่สมัยก่อนนี่ ในยุค พันปี 2,000 กว่าปีสมัยก่อนนี่ไม่มีวิทยุไม่มีเครื่องสื่อสารแต่สมัยแบบนี้ โทรศัพท์มือถือหรือว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีที่ คนก็ไม่สามารถที่จะได้ยิน จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ที่ไกลๆแบบนี้นะ แต่นี่ปัจจุบันนี่ญาติโยมเหมือนกับมีหูทิพย์กันไป <laughs> หูทิพย์ ต่อไปเจโตปริยญาณคือ พระอรหันต์ท่านได้ญาณที่กำหนดใจคนอื่นได้ คือดักใจทายใจคนอื่นได้ รู้ว่าใครคิดอะไรอยู่ เนี่ยญาณพิเศษข้อนี้ ประการที่สี่ บุพเพนิวาสานุสติ ญาณข้อนี้คือทำให้ระลึกชาติได้ ว่าชาติที่แล้วนี่ท่านเคยเกิดเป็นอะไร แต่การระลึกชาตินี้ของพระอรหันต์ก็ยังไม่เท่าพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงระลึกชาติได้ ไม่มีกำหนดไม่มีประมาณ พระองค์สามารถระลึกได้เท่าที่อยากรู้ แต่ว่าพระอรหันต์ บางองค์บางท่าน ระลึกได้จำนวนจำกัดว่าได้กี่ชาติกี่ชาติ แต่ถึงมันพรือก็ ระลึกชาติได้ ประการที่ห้าคือพระอรหันต์นี่ท่านมีทิพจักขุ ทิพจักขุคือญาณที่ทำให้มีตาทิพย์ ตาทิพย์คือ มี ดวงตาที่เห็นเหนือคนธรรมดาสามัญทั่วไป เราธรรมดาสามัญทั่วไปท่านก็เห็นเฉพาะตาเนื้อ แต่พระอรหันต์นี่ท่านมีตาทิพย์มองเห็น สมมติว่าอยู่ที่ ควนหุ่นตรงนี้ ท่านก็เห็นไป ถึงกรุงเทพฯ เห็นไปถึง ต่างจังหวัด เนี่ย แต่พอตรงนี้ก็เทียบเคียงได้แล้วว่า ยุคปัจจุบันนี่ญาติโยมก็เหมือนกับมีตาทิพย์เหมือนกันนี่ แลจากจอมือถือนี่เราเห็น ไปไกลเหมือนกันนี่ เห็นไปทั่วโลกเลย แลโดยสัญญาณ ทิพย์อินเทอร์เน็ต <laughs> นั่นคือวัตถุ แต่พระอรหันต์นี่ท่านไม่ได้ใช้อุปกรณ์ ท่านใช้ญาณคุณวิเศษที่ท่านมี เรียกว่าทิพจักขุ นั่นในครั้งพุทธกาล ประการที่หก อภิญญาข้อที่หกคือสำคัญมากข้อนี้ อาสวักขยญาณ อาสวักขยญาณคือญาณที่ทำให้ อาสวะกิเลสสิ้นไป นะ อาสวะกิเลสสิ้นไปข้อนี้สำคัญที่สุดเลย นะ เพราะถือว่า หมดกิจที่ต้องทำในทางศาสนาแล้ว นะ สิ้นกิเลสแล้ว จบแล้ว นะ ถ้าเป็นการศึกษาทางโลกก็ นะ เรียนจนว่า ยิ่งกว่าด็อกเตอร์ล่ะ คือรู้ทุกอย่างแล้ว นะ นี่ในทางจิต ในทางธรรมก็คือสิ้นกิเลส แล้วพระอรหันต์ 1,250 รูปที่มาประชุมทั้งหมดนี้นี่ เป็นผู้ที่ได้รับการบวชหรือว่าอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า นี่แหละท่านผู้ฟัง อีไม่อัศจรรย์เรือ <laughs> ทุกรูปทุกองค์ทุกฐานที่มานะ ได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าโดยตรง นะ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงโอวาทปาติโมกข์นะประชุมสงฆ์เป็นครั้งแรก ส่วนเนื้อหาสาระก็คือ <coughs> ให้ละความชั่วทุกชนิด ทำความดีให้ถึงพร้อม ให้สมบูรณ์ทำความดีให้สมบูรณ์ให้เต็มที่ แล้วก็ทำจิตให้ ผ่องใสทำใจให้เบิกบาน นะนี่คือหลักสำคัญเลย ทีนี้พอพูดถึงพระอรหันต์นี่ ท่านแต่ละองค์แต่ละฐานก็มี ไม่ทุกฐานนะเดี๋ยวแต่โดยมากนี่ได้รับเอตทัคคะ เอตทัคคะพระพุทธเจ้า ก็ตรัสว่าเป็น ผู้ที่ยอดเยี่ยมต่างใดต่างหนึ่งเป็นพิเศษ เป็นตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประทานแต่งตั้งให้กับพระสาวกของพระองค์ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นี่จะเห็นได้ว่า เอตทัคคะนี่ไม่ได้หมายเฉพาะ พระอย่างเดียว แต่พระพุทธเจ้านี่ยังประทานให้กับอุบาสกอุบาสิกา ก็เหมือนที่พูดเด็กเดียวว่าการที่ทางชาติศาสนา หรือสถาบันต่างๆที่เขามอบรางวัลเขาให้เกียรติเขายกย่องบุคคล ผู้ทำคุณให้กับบ้านเมือง ไม่ว่าด้าน อะไรก็ตาม นะก็มอบให้ทางฝ่ายบรรพชิตและฆราวาสญาติโยม นะในครั้งพุทธกาลเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ทรง ยกความเป็นเลิศความเป็นยอดให้กับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เรียกว่าบริษัทเสครบเลย นะ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเด่นกว่าท่านอื่นๆ ในด้านนั้นๆถ้าในทางโลกก็เหมือนกับ สาขาวิชาชีพต่างๆด้านไหนก็ ถือว่าเด่นหรือว่ายอดต่างนั้น นะ ทีนี้เอตทัคคะนี่ จะมากล่าวเป็นลำดับไปตัดว่างว่า เอตทัคคะ มันมีที่มามันปรือ นะ คือ สถานการณ์ใดเกิดขึ้น ในเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนั้น เป็นการสั่งสม โดยการ ตั้งจิตปรารถนาของบุคคลนั้น นะ เมื่อญาติโยมอยากเป็นเลิศหรืออยากแข่งด้านไหนโดยเฉพาะทาง เราไม่ใช่ว่าเกิดมาถึงแล้วเก่งทันทีเลย บางครั้งเราอาจจะมีการสั่งสมบุญมา ในด้านนั้นมา บางคนนี้ ยกตัวอย่างไว้เลย บางคนนี่เก่งด้านกีฬา มีความสามารถในการใช้ทักษะในด้านร่างกาย บางคนก็เป็นนักคิด คิดเก่ง วางแผนเก่ง บางคนก็ทำอาหารเก่งนี่แม่บ้านบางคนแม่ครัวบางคนนี่ เก่งในด้านทำอาหาร บางคนเก่งในงานฝีมืองานศิลปะ บางคนเก่งในด้านดนตรี บางคนก็ร้องเพลงเพราะอะไรแบบเนี้ย อาจจะสั่งสม มาในอดีตชาติบุญที่สั่งสมมา หรือว่าตั้งจิตปรารถนา พอมีความ จิตปรารถนาแล้วก็ ทำจนเกิดความช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญ ภาษาบาลีเรียกว่าจินนวสี เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะในเรื่องนั้นๆเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นผู้ยิ่งด้วยคุณ คุณาติเรกะ เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงประทาน เอตทัคคะ ทีนี้ยกตัวอย่างว่าใครมั่ง แต่มีหลายฐานนะทุกคน วันนี้จะพูดถึงเรื่องของพระอรหันต์ แต่ละฐานแต่ละฐานไปเรื่อยๆนะ องค์แรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญานี่พระพุทธเจ้าตั้งเป็นเอตทัคคะว่า โรราตรีนาน หมายความว่าเป็นคนแรกที่บวชก่อนเพื่อน เป็นผู้ที่รอบรู้ หนึ่งในปัญจวัคคีย์เป็นอรหันต์คนแรก พระเจ้าว่าเอตทัคคะด้านผู้รู้ราตรีนาน เป็นผู้เฒ่านะ เป็นคนเฒ่าคนแก่ปัจจุบันนี้เราก็มีเหมือนกันที่เราก็เรียกว่า คนแก่ผู้เป็นประโยชน์เป็นสมองของสังคมเป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนั้นนี่ เขาก็ยกย่องให้เกียรติ เหมือน เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ยินใช่ไหมว่า เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีมั่งเป็นที่ปรึกษาในทาง พระภิกษุสงฆ์เราก็มี เหมือนอดีตเจ้าคณะจังหวัดอดีตเจ้าคณะอำเภอ ก็ยกเป็นที่ปรึกษา นะ พระสารีบุตรนี่เป็นเอตทัคคะด้านมีปัญญามาก เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรนี่ มีปัญญามากถึงขั้นที่เรียกว่า สติปัญญาของท่านนี้เป็นรองพระพุทธเจ้าเลย การเทศน์การสอนการแสดงธรรมนี้มีปัญญาหรือลักษณะ ใกล้เคียงพระพุทธเจ้ามากที่สุด ในบรรดาพระสาวกนี้พระสารีบุตรมีปัญญาใกล้เคียง แต่ไม่ได้กับเทียบเท่าพระพุทธเจ้านะ แต่ว่าท่านนี้ มีปัญญาที่ มาก ใกล้เคียงหรือว่าเกือบจะทันพระพุทธเจ้า มีปัญญามากหรือเป็นยอดเป็นเลิศด้านปัญญา ต่อไป รูปต่อไปก็คือองค์ต่อไปก็คือพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะนี้พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์ มีกำลัง นะ ถ้าในทางร่างกายก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแรง แต่ตรงนี้หมายถึงว่าท่านมีกำลังจิตด้วย ถ้าว่า ในทางคณะสงฆ์ มีปัญหาอะไรขึ้นมานี่ ยกตัวอย่างว่า ถ้ามีนักเลงมีอันธพาลมีคนไม่ดี ไม่ว่าจะด้านร่างกายหรือด้านจิตนะ พระโมคคัลลานะนี่ไปปราบได้หมด แต่ยุคปัจจุบันก็เหมือนกับเป็นตำรวจปราบนั่นเองเป็นตำรวจปราบ <laughs> ไปปราบคนอันธพาลได้ นะ ภูตผีปีศาจนี่ พระโมคคัลลานะนี่ท่านแลเห็นแล้วก็ท่านสามารถ กำจัดได้ มีฤทธิ์ และท่านเก่งในเรื่องของการ ก่อสร้างด้วย เรื่องนวกรรม นวกรรมศาสตร์ ถ้าในทางโลกปัจจุบันก็เหมือนกับว่าเก่งเรื่องวิศวะ เก่งด้านก่อสร้าง เป็นคนแข็งแรงเป็นพระที่แข็งแรง ทางร่างกายและจิตใจ องค์ต่อมาคือพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะนี่ท่านน่าเหลื่อมใสมากเพราะว่าท่านเป็นคนที่ มักน้อย แต่ท่านเป็นคนที่ น่าเคารพน่าเหลื่อมใสจริงๆเพราะอยู่ในป่าโดยมาก เป็นพระธุดงค์ เป็นพระธุดงค์ทรงธุดงค์อยู่ในป่า แล้วพระพุทธเจ้าก็ยกย่องว่าศีลของท่านนี้บริสุทธิ์มาก ถึงขนาดว่าพระธุดงค์ทรง แลกเปลี่ยนสังฆาฏินะตามประวัตินะ แลกเปลี่ยนสังฆาฏิกับ พระมหากัสสปะ แล้ว เมื่อถึงตอนปัจฉิมกาลคือตอนที่ พระพุทธเจ้า ปรินิพพานใหม่ๆ ก็ท่านเป็นประธานในการสังคายนา คำสอนของพระพุทธเจ้า พระภิกษุ ยกย่องให้ท่านเป็น ผู้ที่ทรงภูมิทรงความรู้เหมือนกัน ในเรื่องของ ธรรมวินัย ต่อมาพระอนุรุทธา พระอนุรุทธานี่เป็นหนึ่งในเจ้าชาย ตอนนั้นมี6พระองค์ ที่เสด็จออกบวชตามพระพุทธเจ้า ใครมั่งอ่ะ มีพระอนุรุทธามีพระอานนท์ พระปัตติยา ท่านพระอนุรุทธานี่มีทิพยจักษุ ก็คือมีตาทิพย์ มีตาทิพย์ ตอนที่ว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน แล้วท่านสงบนิ่งไป พระภิกษุที่มาล้อมมาก้าว รอกัน ถ้าเล่ง ง่ายๆเหมือนกับเวลา เราไปคว้ายาที่เขาแก่เสียแล้ว เขาแก่เสียแล้ว สมัยนี้เราเล่หายทราบได้ง่าย เพราะหมอเพราะแพทย์พยาบาลก็จะบอกว่า คนไข้ไปแล้ว คนไข้สิ้นแล้วเสียแล้วอะไรนี่ หรือว่าที่ข้างๆเตียงถ้าโรงพยาบาล ที่เขามีอุปกรณ์พร้อมก็จะมีเครื่อง วัดชีพจรใช่ไหม มันจะมีเส้น มันเป็นกราฟอะไรนี่ แล้วก็มีเส้นไอ มีเสียงดัง เหมือนเวลาเราขับรถแต่เปิดไฟเลี้ยวตีด ตีด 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 หรือว่าเราเล่นในหนังในละครเห็นไหม เวลาพระเอกนางเอกไปเฝ้า บุคคลเป็นที่รัก พอเส้นตรงตีดเส้นตรงกันร้องเลยเสียใจแล้วไปแล้ว อันนี้ปัจจุบันนี้มองเห็นโดยอุปกรณ์มันนั้น แต่ในครั้งพุทธกาลนี้ไม่มีเครื่องวัดชีพจรหรือว่าจอมอนิเตอร์แสดง ชีพจรของคนไข้นะ พระก็เลย ตามพระอนุรุทธะ ว่าตอนนี้พระพุทธเจ้านี้ สิ้นพระชนม์หรือยัง ท่านก็แลโดย ทิพยจักษุนะเทวดาก็เห็นท่าน ท่านก็เห็นเทวดาแบบนี้ เขาบอกว่าไม่ที พระองค์ยังเข้าฌานเลย เพราะว่าตามประวัตินี่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะ ดับเบญจขันธ์หรือว่าปรินิพพานนี่ ท่านก็เข้าฌาน ไปมาไปมาเข้าฌานนู้นออกฌานนี้ไล่ขั้นตอนนั่นนะ นี่พระอนุรุทธะท่านก็เลย บอกพระภิกษุว่าตอนนี้ พระพุทธเจ้าอยู่ฌานไหน นี่มีตาทิพย์ พระอรหันต์องค์ต่อไปคือพระภัททิย กาลิโคธาบุตร พระภัททิยานี้ได้รับยกย่องว่าเกิดในตระกูลสูง เป็นผู้ดีมาบวชนะ ต่อไปพระลักขุนตกภัททิยะ พระลักขุนตกภัททิยะนี้ เป็นผู้ที่มีเสียงไพเราะนะ ถ้าเป็นนักเทศน์ก็เสียงเพราะน่าฟัง นะถ้าเป็นนักร้องก็ เป็นผู้ที่ร้องเพลงแล้ว ท่านผู้ฟังนี้ชอบ ประทับใจ ฟังแล้วติดอกติดใจกัน นี่ ท่านพระลักขุนตกภัททิยะนี่มีเสียงเพราะน่าฟัง ต่อไปพระปิณโฑลภารทวาชะ พระพุทธเจ้าว่าพระปิณโฑลภารทวาชะนี่เป็นผู้ที่บรรลุอรหันต์ เอ้ย บรรลุสีหนาท บรรลุสีหนาทคือแสดงความอาจหาญแกล้วกล้า ในท่ามกลางประชุมชน เป็นผู้ที่องอาจอาจหาญแกล้วกล้า และประวัติของท่านที่ชัดเจนก็คือ ท่านนี้สามารถเหาะขึ้นไปเอาบาตรได้ เพราะครั้งนั้นนี่ มีเศรษฐีคนหนึ่งทำบาตรไม้ จากไม้จันทน์หอม แล้วก็พอทำแล้วบาตรมันสวย พอบาตรสวยก็นักบวชลัทธิต่างๆนะ ไม่เฉพาะแต่ลัทธิของชาวพุทธอย่างเดียว แต่มีนักบวชศาสนาอื่น พอเห็นบาตรแล้วอยากได้ ก็เลยมาขอกันมาก เศรษฐีท่านนี้ก็เลยคิดว่า ได้โอกาสแล้วกัน ก็นักบวชมาขอแล้วเห็นเขาพูดกันจังว่า ลัทธินู้นมีอรหันต์ ลัทธินี้มีอรหันต์ ท่านก็เลยประกาศเลยว่า ถ้า ลัทธิของใครมีพระอรหันต์นี่ ให้มาเอาบาตรนี้ได้ บาตรไม้จันทน์หอมเนี่ย แต่มีข้อแม้ว่า เราจะเอาบาตรไม้จันหอมนี่ไปแขวนไว้ที่ยอดทำยอดไม้ขึ้นสูงๆ <laughs> ทำยอดไม้ขึ้นสูงแต่มันจะไม่มีโอ่งไม่มีไดนะ ไม่มีโอ่งไม่มีได ถ้าพระอรหันต์มีจริงกันอ้อขึ้นไปเอาเลย เหาะลอยตัวขึ้นไปเอาเลย ทีนี้ลัทธิอื่นนี่ก็ มีเหล่ห์เหลี่ยมเลย ก็เลยนัดแนะกับลูกศิษย์ ว่าไปบอกว่าเรานี่เป็นอรหันต์แต่ว่าพอว่า ไปถึงที่บาตรโยนเราทำท่าอีอ้อนะทำท่าอีลอยตัว ให้โบชูนยุง ยุงเลย ยุงว่าอย่าอ้ออย่าอ้ออาจารย์อย่าแสดงความเป็นอรหันต์ให้ปรากฏ นะคืออย่าแสดงอย่าโชว์วิชา ทีนี้ก็ไปทำเลย บางลัทธิก็พออาจารย์ทำท่าอีอ้อตอนนี้ พวกที่ก็ดึงกัน ดึง ก็เรียกว่าดึงกันโกงโกงโกงควิดเลย เพื่อแสดงให้เศรษฐีเห็นว่าอ๋อ นี่เป็นพระอรหันต์จริง นี่ลงทุนทำขนาดนั้นแล้วนะลงทุนแสดงขนาดนั้นแล้วแต่ว่าเศรษฐีก็ยังไม่ยอมให้บอกเอ๊ะ ไม่ ถึงเห็นแต่ท่าทางหรือว่าคำพูดนี่ไม่เชื่อ ถ้าของจริงต้องอ้อขึ้นไปจริงได้แล้วไม่ต้องมีใครมายุ่งไม่ต้องมีใครมาห้าม ทีนี้ ก็ ผ่านไปวันสองวันสามวันก็ไม่มีใครขึ้นไปเอาไปได้ ในขณะนั้นนี่พระปิณโฑลภารทวาชานี่ท่านก็ ผ่านมาพอดี พอผ่านมาพอดีก็หันมาทางพระเลยบอกว่าเออนู่นนู่นนักบวชมาลัทธินี่ละ อันนู้นลัทธินู้นลัทธิพุทธ พุทธก็ไม่นี่จ้าเดี๋ยวหลอกคนนี่ เดี๋ยวหลอกลวงชาวบ้าน แล้วก็ลาภสักการะ จริงๆแล้วพระนั้นไม่ใช่ยังนี่เดี๋ยวหลอกเหมือนลัทธิอื่นนั่นแหละ <laughs> ปรากฏว่าพระปิณโฑลภารทวาชานี่ท่านไม่พอใจที่เขามาดูถูก แล้วดูถูกท่านไม่พอนะดูถูกถึงพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกพระปิณโฑลภารทวาชามาเข้าเฝ้า แล้วก็ตรัสห้ามว่าอย่าเที่ยวทำแบบนั้น เหตุไรท่านกวางรู้ไหมที่พระพุทธเจ้าห้าม ความจริงน่าจะปล่อยให้พระได้ทำนะให้พระได้แสดงฤทธิ์มากๆนะ คนจะได้นับถือศาสนาพุทธมากๆพระพุทธเจ้าไม่ได้คิดเหมือนที่เราคิด <laughs> พระองค์ไม่ได้ดำริหรือว่าคิดเหมือนที่เราคิดไม่ได้หวังลาภสักการะตรงนั้น เพราะอะไร เพราะถ้าพระพุทธเจ้าปล่อยทำให้แสดงฤทธิ์มากๆให้คนมาหลงเชื่อมางมงายใน จริงตรงนี้หรือต่อให้มันมีจริงแหละไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายไม่ใช่เรื่องหลอกลวง ก็ทำให้คนนี่หวังพึ่งแต่คนอื่นไม่พึ่งตนเอง อย่าลืมว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนนี่ พระองค์ให้อัตตาหิอัตตโนนาโถนะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ พระองค์ นี่เร่งมาถึงตรงนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง ก็ <laughs> อนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลายนะ ถ้าไม่ลืมวันพระหน้าก็มาพูดถึงเรื่องของพระอรหันต์กันต่อแล้ว สุดท้ายนี้ โดยคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ญาติโยมทั้งหลายอบรมสั่งสมมา ก็จงเราเป็น เดชะปลอปัจจัยตันคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็สิ่งนั้นจงประสบเร็จทุกคนทุกฐาน เจริญพร
Sangham saranam gacchami.
ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่น วิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 Mhz วันนี้ก็เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา ตรงกับวันพุธ ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า คาเมวา ยทิวารัญเย